พี่เจนะดิจ้าแม่มือ
มาแล้วจ้า
แม่บายดีไหม
ไหนดีเนาะ
แม่บายดีนะร้อยนะวันนี้นะ
ร้อยนะ
กินข้าวกับไรยังข้าววันนี้
เอาปีกินกับพัวปี
เออ
อืมจ้าขอบคุณนะคะ
จ้าใครไรเนาะ
เออ
เออวันนี้ได้ย่างเลยจ้าเจ๊
ตัวแรกตัวไหนน้องกี่กะน้องมีกี่ตัว
อ่ะ น้องมีสองตัว
มีสองตัวจ้า
ขึ้นพร้อมกันสิบนาทีหรือว่าทีละห้านาที
จ้า
เคยพร้อมกันเลยสิบนาที
สิบนาทีเนาะ
เอ่ออาขอสินค้ามาโชว์
อ่ะมา
นาทีเลย
ก่อนขอ
สะดุ้งไป
อ่ะตัวนี้คืออะไรสั้นๆก่อน
อันนี้คือสั้นๆนะเป็นครีม
โอเค แล้วก็อันนี้คืออะไร
เออ
อันนี้แป้งแต่งหน้าแต่รอบที่แล้วหนูมาหนูให้แต่แป้งวันนี้หนูให้
นี่นะ
เออ
ฟองน้ำด้วย
อันนี้ปกติขายเท่าไหร่
อันเนี้ยฟองน้ำเดียวสองร้อยเก้าสิบแป้งเดียวสามร้อยสี่สิบเก้าสองอันคือเจ็ดร้อยแล้วแต่วันนี้หนูให้ในไลฟ์พี่เจนนี่นะร้อยเก้าเก้า ให้มาเวอร์สะดุ้งเลย
พี่เจนทำเพื่อทุกวันนี้
อุ้ยไปรอ
แล้วไหนเมื่อกี้บอกสาวเหนือเนี่ย
หนูเป็นคนหนู
เออ
อันนี้อันนี้ปก
หนูเกิดลำปางนะแต่ว่าหนูไม่ได้คนใต้
อันอันนี้ปกติกี่บาท
อันนี้ปกติเออเท่าไหร่นะทารักแร้ทาเต่าค่ะรักแร้ใส่
ทารักและทาเต่าอ่ะน้องเนทยก
สองตะกร้าสองตะกร้า
มากสวยตึงสะพรึงไหงนะคะตะลึงแน่นอน
อ่ะเข้ามา
อยากจะบอกนะคะว่าไม่ใช่ทารักแร้อย่างเดียว
ฉันนี่จับเวลามึงบอกราคามาก่อน
ไม่ก็เดี๋ยวราคาร้อยเก้าเก้าค่ะวันนี้จากปกติสามร้อยกว่าบาทนะ
ไอ้บุ้มจับห้านาที
แต่ให้ ร้อยเก้าเก้าสองหลอด
ห้าทีนะ
สองร้อยเก้าเก้าสองหลอดเหรอ
ใช่ไหม
ร้อยเก้าเก้าสองหลอดเหรอ
มึงถามใครอ่ะ
โอ้ยมึงไปเคลียร์กันก่อน
หลอดหนึ่งหลอด
หลอดเดียว
เอาแล้วลิ้น
มึงไปเคลียร์กันก่อน
เออ
ลิ้นลิ้นไม่เข้าเห
มาเลย
มึงไปเคลียร์กันก่อน
รอ
ไม่ได้คืออันเนี้ยเป็นนี่เดี๋ยวเล่าให้ฟังแบรนด์นี้เป็นแบรนด์พี่หลินแต่ว่าเข้าไม่ได้เดี๋ยวพี่ณวัฒน์ด่าแค่นั้น
เดี๋ยวเราให้ฟังตรงนี้
ตายโอ้
จบมาน้องเนทเลยมาแทนไม่พลืออันนี้ทาได้ทั้งรักแร้
เดี๋ยวเดี๋ยวบุ้มอย่าเพิ่งจับเวลารอตะกร้าอันนี้ก่อน
เออรอตะกร้าก่อนนะนะแม่อ่ะเดี๋ยวพูดให้ฟังไปก่อนทาได้ทั้งรักแร้และตีนใครตีนเหม็นชอบไม่ใส่ไม่ใส่รองเท้าผ้าใบแล้วไม่ใส่ถุงเท้าตีนเหม็นแรงๆเนี่ยควรมีแล้วหน้านะนี่
เออ
นี่สิบอันสิบอันทาได้ไปเลยทั้งหน้าปาดไปเลยนี่มีหมดตึง
เบสเบสเบส หมอนไม่มี หมอนอยู่ไหน
นี่มาเอาอยากได้รอยไข่เคยมีหมดเอานี่รักแร้ตีนหน้าทาได้หมดเลยขาวใสสะดุ้งหงหมาหอนค่ะคุณแม่
เนสเนสอ่ะเนสตุกกับ
โอ้
นะคะลดเยี่ยวแตกวันนี้
มึงไปจ้าหน้ากับบัจจะน้อยวัน
อะไร
เออ
มาพี่เจนคือ
ค่ะ
ฟังนะอันนี้มัน
คนบายได้ใกล้กล้อง
มันแรงว่าอันนี้มันแรงว่ายู่ยู่ช่องทีวีเลยคือคนแลเยอะไงนี่วันนี้ขึ้น
จ้า
มึงยังไม่หมดเวลาโบ
ขึ้น ขึ้น
เอาเหรอ
เดี๋ยว
ฟ้าร่ามเลยนะ
ไม่ใช่ตะกร้ายังไม่มา
กายังไม่มา
ตะกร้างไม่มาแต่ของพี่แนนมาแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวหยุดก่อน
สามล้านแล้วสามล้านแล้วสาม
ยังเหรอ
โอ้
ล้านแล้ว
ยเดี๋ยวขอตะกร้าก่อน
เอาเครื่องมา หนูเอาเครื่องมาเครื่องเครื่องพี่แม่
พันเพรือแจ้
โอ๊ยตะกร้ามามาไม่นี่
วุ่นวายเหมือนตุยวันแรกมาก
จะบอกว่าตอนแรกเบตตี้ที่นั่งอยู่ตรงนั้นอ่ะไม่ใช่แบบนี้เลย
จัดการให้ ขอโทษค่ะแม่
พี่
เออ
นั่งแบบเรียบร้อยมาก
เจแล้ววุ่นวายเหมือนตายวันแรกอะบ้านเราอะเหมือนเหมือนงานศพอะวุ่นวายเหมือนตายวันแรกมาก
ไอ้บ้า เออเอาเอา
เออขอเป็นงานที่มงคลกว่านี้ได้ไหม
เออเอาพันพลือเอาเร็วๆพันพลือตาก้านี่พันพลือพี่น้องเครียดอะ
เออ อายุเท่าไรละปีนี้
วันนี้ยี่สิบค่ะ
มีแฟนหรือยัง
อ๋อโสดค่ะเผื่อชายแท้ดูเหมือนกันนะคะโสดเหมือนกันค่ะ
ชอบสเปคแบบไหน
ชอบแบบว่าเออหัวโล้นๆสักหิดอะค่ะอืมใส่เสื้อดำ
เออ
อืม
เอากูก็เนี่ยเนส
ชอบ
เฮ้ย
กูก็ใส่เสื้อดำนะเนสกูก็ใส่เสื้อดำนะ
ไม่หยอหยอหยอไม่ไม่อยากมีแฟนโฟกัสงานค่ะตอบแบบดารานะ
ไอ้
อ่
เอ
ยา
อพันเพื่อได้แรงบ่แล้ววันนี้
า
แรงมากกว่ากูแล้ว
มาตาเอาตา มาพันเพื่อเอาตาก้าแม่มายังพันพือนี้
ฉันจำได้ตอนนั้นที่เธอบอกว่าไม่มี
ส่งแล้ว
วันไหน
มาแล้วมาแล้วค่ะมาแล้ว
อะไรเท่ากันอ่ะ
ก็ไม่มีจริงพี่
จับ
อ่ะจับ
เจน
เวลา
เวลาจับเวลา
อาจับเวลาค่ะพี่แม่จ๋าคนใต้ด้วยกันช่วยกันที นะมันพือก็ไม่พือไม่คนใต้ก็ช่วยกันได้ค่ะนะคะร้อยเก้าเก้าทารักแร้ตีนอะไรพันพือหอมมากนะสะพรึงหมาหอนเยี่ยวแตกโลกตะลึงเบี้ยวไม่เบี้ยวไม่รู้แต่ว่าบอกเลยว่าตีนหอมรักแร้หอมขาวจั๊ว
เออ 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 เออ
มันตูดเด็กนี่ไม่ว่าแล้วไอ้นี้
เออ
แต่งได้ทั้งหน้า
ไอ้นี่แต่งได้ทั้งหน้าแม่คือลดมากแจ้สิบสิบอันแต่งได้เลยคิ้วตาปากแก้มรักแร้หมูอะไรทาได้หมดหมดเลย
เออ เออ ไม่แป๊บนึงนะ แล้วตอนนี้คือมาตรฐานที่ดาราอินฟูมาขายคือต้องมาตรฐานพี่ปุ๊กลุกกับเนตตี้นะแล้วมึงรู้ว่ากูต้องอยู่แบบเนี้ยไปจนถึงอีกกี่เดือนกี่ปีที่ต้อง
ไม่ใช่ พี่เจนฟังก่อนมันเวลาเนาะอย่าเพิ่งพูดวันนี้ขายคือนี่อันนี้สิบอันบวก
อ่ะ
ฟองน้ำ
อ่ะ
บวกฟองน้ำไข่ชุบแล้วนะใหญ่พ่องว่าไข่คนใช่เลยบอก
ด้วย
โอ้
เฮ้ย
แล้วนี่ชุบจึงใหญ่ยังแรงเลยเอาไปเลยร้อยเก้าเก้าอันนี้ก็ร้อยเก้าเก้าเอาตามแม่มันพือหยิกเอาช่วยกันอันนี้มีสองพันบ้านช่วยทีไหว้แม่เอออย่าให้ต้องทำกันพือกันแรงตาช่วยทีแม่จ๋านี่อันนี้ก็ยังรูปไม่ใช่ที่บ้านแต่ว่าไม่อันนะแต่ว่าทันหมดแล้วหมดเลยแต่ว่าโดมาโดมาก็ยังแรงเลยเนี่ยซึ่งของดีอย่างแรงเลยเนี่ยชุบตบเข้าไปเลยตรงหน้าตบเข้าไป
เออ อ่า
หน้าจะได้เนียนๆนะคะแต่งหน้าเนียนๆเลย
แรงๆเลย หน้าเนียนเนียนตบเข้าไปเลยแรงๆแม่ช่วยกันทีเร็วๆมา
โชว์หน้าใกล้ๆหน่อยครับโชว์กันหน่อยหน้าใกล้ๆหน่อย
สองอันนี่จ้ะวันนี้แบบโตอินนะผสมเกาหลีนะแบบพี่เจนเลยสวยแบบพี่เจนอะ
มันไม่ไม่ทีมขายมันทั้งหมดชื่อแบรนด์ไม่พูดทีนะ
อ๋อชื่ออันนี้ชื่อใส่ใจ
อ๋อใส่ใจใส่ใจใส่ใจ
ใส่ใจ ใส่เจ้าที่รักบอกแล้วนี่ใส่ใจคุณแม่ขาอันนี้ใส่ใจ
เออ ฟังนะ
ก็ไก่ก็ไก่หัวแตกด้วยนะ
เลขากูไปกดไม่ใช่เจ้าเตรักเออเอา
อ๋อ ก็คิดไม่คืออะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ไม่เขาบอกว่าที่นี่บ้านแม่เจ้าที่แรงมีอะไร
เออ
เออ
ตกขึ้นหนูก็ตกกระจาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ตอนนี้อ่ะเซ็ตแปลงอ่ะแตกไปพันห้าร้อย
เร็วเร็วเร็ว
สิ่งศักดิ์สิทธิ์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 
เร็ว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 
แต่ว่า
สามนาทีครับ
อีตัวนี้ต้องเร่งอีกนิดนึงเร็วๆไอ้กี่เขียวนะ
ตัวละตัวครีม
แม่ลดมาก
คือต้องบอกก่อนว่าตัวนี้ชื่อครีมนะคะตัวเลมอนนะคะพอทาไปปุ๊บระดับกลิ่นกาย
ค่ะ
ก็หอบมึง
เลย
มีสายด่วนแล้วต้องแก้กันทันทีเขาว่าแม่จ๋าช่วยหน่อยไม่ได้
แม่จะเหรอเอา
ไม่ได้
จริงเหรอ
แล่มู่อะแล่มู่เหรอมา
ทีม TikTok ค่ะ ทีม TikTok จัดการค่ะ
โอเคได้ค่ะคุณแม่
เขาคุมพฤติกรรมเราอยู่
ขอโทษค่ะคุณแม่
ไม่รู้ไหมว่าทำไมวันนี้เอาทีม TikTok มาเพราะรู้ว่ามึงจะมาไง
จริงเหรอ
เออคือพฤติกรรม
แล้วกลัวช่อง
แม่แล้วนี้
เราอยู่
ไง
หนูขอโทษนะไม่ผิดหนู I love TikTok ค่ะ I love TikTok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 
เออเออ
ไม่พี่พี่ไอ้คำว่า
I love TikTok
I love TikTok มันช่วยได้ปะไม่
ช่วยไหม
ไม่
ไม่
ช่วยโอ
ช่วย
ช่วย
อะไรเลย
อ้าว
้ เออ
เอาเล่าต่อก่อนทุกคนเราได้ครีมรักแร้
อ้าว คือชีบอกว่าไม่เอาแล้วหลังบ้านพูดใหม่ขอไม่ขอไม่ขายแล้วร้อยเก้าเก้า
เห็น
ขายร้อยหกเก้าพี่เจน
ร้อยหกเก้า
เจ้าของเจ้าของคนเป็นคนจีนบอกที
หลินทำถึง
หลินมา
พูดจีนทีหลัง
ร้อยหกเก้าแม่ฟังนะ
มึงอย่าหาเสียงกันเลย
ทารักแร้ได้เลยนี่
หลินไม่ไม่ไม่เดี๋ยวหลินมาเลยเดี๋ยวพี่คุยกับพี่ณวัฒน์
นี่
อ่
ให้
นี่
เอามา
า
ทารักแร้
หลินเข้ามา
มา
ทา
ไปเลย
เร็ว
รักแร้
อ้าวฟังก่อนพี่ณวัฒน์การที่หลินเข้าอะไรหนูถ้าพี่โกรธนะ
อ่ะ
เออ
อืม
เออ
สวัสดีค่ะ เนทลินแนนค่ะเนทลินแนนมาแล้ว
พี่นวัด
เนลินแนนนะคะวันนี้พี่วัดอย่าด่าหนูนะคะพอดีของ
ขอเจน
เนลินแนนเจนค่ะแก๊งสาวสวยนางฟ้าค่
ได้เลย เออ
สำหรับครีมบำรุงรักแร้นะคะ เดี๋ยวลดราคาให้ตอนนี้เลยนะคะหนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทตัวนี้ใครกลิ่นเต่าที่ว่าเหม็นๆนะคะ กับกลิ่นเท้าที่ว่าเหม็นๆนะคะตอนนี้ทาได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือขายแบบเกรงใจพี่ณวัฒน์
อ๋อใช่จ้ะ
ขายใช่
โอ้โห
มันอัดอั้นนิดนึง
นี่ หืมหอมได้แรง
เออ เออมาก
ได้แรงอกค่ะ หอมแบบได้แรงอกมากตอนนี้ทำราคาลด
หอมไหม
มาก
ให้อยู่นะคะระหว่างนี้สามารถกดแปรงแต่งหน้าใส่ใจไปได้เลยนะคะ
หอมจริงหอมจริง
ได้ไปทั้งหมดเจ็ดด้ามแปรง
เออ เออ
ทุกคนกดตะกร้าเราอีกหนึ่งนาทีกว่า
กับฟองไข่น้ำหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เอ
เท่านั้น
ทุกคนช่วยหน่อยนะค
อ
ช่วยกันหน่อยแม่ช่วยกันหน่อยเร็วช่วยลูกที่
ะ
เออ
นี่หอมมากนี่คนไทยนะบอกรู้เลยว่าชอบใส่รองเท้าผ้าใบใครที่ชอบใส่รองเท้าผ้าใบนะแม่นะซื้อไปเลยบอกเลยทาตีนแล้วตีนหอมทั้งวันไม่พือ
เออ เออ
จ้า
ไม่เหม็นอยู่บนเครื่องใครนั่งเครื่องบ่อยๆไปต่างประเทศและใส่รองเท้าผ้าใบตีนเหม็นแม่ไม่ได้บอกเลยเออ
ใครแพ้โรออนทาแล้วเสื้อเป็นสีเหลืองแนะนำตัวนี้เลยค่ะ
ใช
เปลี่ยนหลั่กการดูบ้างเพราะว่าทาโรออนเนี่ยทำให้รักแร้เราเนี่ยคล้ำกว่าเดิมนะคะ ตัวนี้เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ
จ้า
ค่ะ
มะนาวจากประเทศไทยนะคะ จะบอกเลยว่าคุณภาพดีมากๆเลยนะคะ ไม่ได้ทำส่งๆนะคะ หมดแล้วหมดเลยอันนี้ไม่ทำอีกแล้วนะคะหนึ่งร้อยหกสิบเก้า
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวให้อีกห้านาทีเพราะเขาสองตัวอันนี้ถือก่อน
บาทเท่านั้นตะกร้ามาเร็วๆหน่อยค่ะ
แม่มามาช่วยช่วยกันหน่อยเร็วมาแม่มาแม่มาช่วยช่วยกันกดตะกร้าค่ะกดตะกร้าค่ะแม่แม่จ๋ากดตะกร้าช่วยกันหน่อยเร็วใครรักแร้เหม็นตีนเหม็นนะบอกเลยว่าเรื่องกลิ่นกายเนี่ยไม่ใช่เป็นเออไม่ใช่เรื่องปกตินะ
กดตะกร้าเลยค่ะแม่แม่จ๋า เรื่องตลกไม่ได้เป็นเรื่องตลกนะ
ไม่ไม่เป็นเรื่องตลกมันคือเรื่องสำคัญในชีวิตภาพลักษณ์เอกลักษณ์ทุกอย่างออกมาจากกลิ่นตัวไม่ได้ค่ะพี่เจนถูกไหม
ใช่ซาฟารีเวิลด์ดรีมเวิลด์เซ็นทรัล
เฮ้ย เอ้ย
นะอยากให้ทุกคนนะคะกดนะเพราะว่าบูมเจนนี่ทำให้เราใช้กันทุกวัน
ใช่ค่ะ
เจ้าที่แรงแล้วค่ะ ตอนนี้แปรงแต่งหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ ทุกบ้านต้องมีน้องๆคนไหนที่เพิ่งเริ่มแต่งหน้าเอาไปเลยนะคะราคานี้คุ้มมากๆนะ
ได้ฟองน้ำไปด้วยได้ฟองน้ำไปด้วย
แม่เร็วช่วยกันทีเร็วตาพี่เจนสาวว่าเบียดเบียดนะ
คะ
มาหยิบฟองน้ำมาที่
อ๋อ
ค่ะเบียด
มาค่ะแม่ช่วยกันหน่อยค่ะตัวนี้นะคะราคาถูกมากลดแล้วจากหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเมื่อกี้ว่าอุ้ยไม่เอาไม่เอาไม่ขายแล้วเหลือหนึ่งร้อยหกสิบเก้าค่ะแม่แม่จ๋าตัวนี้ทาได้ทั้งรักแร้และตีนค่ะแม่จ๋านี่ทาได้เลยหอมมากนี่ไอ้นี่ตีนก็ได้
ทาเลยทาเลยทาเลย มึงถอดไปโชว์
บูม
ทาได้
รักแร้
บูมเดี๋ยวเดี๋ยวอีกห้านาที
ยืมหน่อยยืมหน่อยยืมตีนหน่อยตีนแกสวย
โชว์รักแร้เดี๋ยวน้องหลินโชว์รักแร้
ยืมหน่อยยืมตีนหน่อย
อ่ะ อีกห้านาที
ยืมตีนหน่อยนี่ตีนก็ทาได้แม่ดูเห็นไหมตีนก็ทาได้นี่
โอเค
ใครที่มีปัญหารักแร้นะคะใครที่มีปัญหารักแร้ครับ
ทาได้เลย นี่ นี่
อะไรยังไงด่วนเลยนะคะ
เออ
ดูรักแร้ดูรักแร้
ตีนหอมพี่เจนตีนหอมทาแล้วตีนหอมเลยดูตีนหอมทาได้เลยจริงแล้วไม่
อะไร
ทาเลย
เหม็น
วะเนี่ย
เอายกรักแร้ยก
เนี่ยทาได้เลยยก
ยกรักแร้ยก
รักแร้
รักแร้นี่ยกรักแร้ทารักแร้ได้ค่ะทาตีนก็ได้ตีนไม่เหม็นนะนี่เข้าไปเลย
รักแร้
หอมหอม
ข้อตีน
ทาได้
หอมหอมบำรุงลึกนะคะ
เข้าไปเลยนี่ หอมพี่เจน
บอกเลยว่าหนึ่งขวดเห็นผลเลยนะคะ
หอม ถูกต้อง
แล้ว
พี่เจนอ่ะพี่เจนอยากใช้ไหมอยากลองทาไหม
อ่ะ ยังไม่อยากจะยกเตียตีนกูไปดมนะ
นี่ ไม่ใช่ทารักแร้ได้มาเร็วมานี่ช่วยเอา
มาหนูเตรียมควัก
มามาเธอช่วยช่วยช่วย
นี่เอา
ควักจบพร้อมกัน
เดี๋ยวกูเป็นคนบ้าจี้กูตายเอง
เอาพี่เจน พี่เจนลองดมก่อนหอมมากแม่กลิ่นสะอาดสดใส
ช่วยหน่อยค่ะแม่รักค่ะ
น่ารักช่วยกันหน่อยแม่รักกัน
ทุกคนค่ะกดตะกร้าได้เลยนะคะ
แม่แม่ช่วยกันนะคะนี่ใส่ใจก็มีนะแม่นะอันนี้
แต่งหน้าได้
แปรง
ก็มี
เลยครบหน้า
แต่งหน้าค่ะครบ
นี่ค่ะ
แต่งหน้าได้เลยครบ
หน้า
นี่เลยมีหมด
หน้ากดตะกร้าเลยค่ะ
แม่ช่วยกันกดเร็วแม่
ฟองน้ำ
พี่เจทา
จ๋า
จะชุบน้ำหรือไม่ชุบน้ำก็ได้นะ
แล้ว พี่เจทาแล้วเน็ต
พี่เจน
คะ
พี่เจทาแล้วโอเค
หอมค่ะกลิ่นสะอาดสดใสทาตีนก็ได้นะแม่นี่ตีนก็หอม
หอม หอม หอมหมดเลยทุกคนค่ะกดตะกร้าเร็วค่ะ
อืมเครื่องตีนก็หอมแม่ช่วยกันค่ะช่วยกันนะแม่นะ
สินค้ามีไม่มากนะคะแต่สินค้าคุณภาพดีนะ
เออช่วยกันสินค้าได้ไม่มาก
ใช่จ้า
คะ
จริงค่ะคุณภาพ
แม่ซื้อเหอะแม่ช่วยหนูทีตานี่แล้วหนูมาก็ไม่ใช่ได้ค่าตัวเชื่อไหมมาก็มาช่วยพี่เอา
อ่ะร้องร้องเพลงนี้เป็นโมเน่เลยเดี๋ยวนี้
อ่ะไก่เถื่อนเฮอมันเถื่อนทางบ้านได้หมดแล้วถ้ามึงสดชื่นให้กูหล่นทั้งยืนกูก็ไม่ผืน
ไก่ อ่าโมเน่
โมเน่ค่ะโมเน่ช่วยโมเน่หน่อยนะคะ
เออโมนี่ ใช่ค่ะแม่ชอบมากเนี่ยตี้แม่เอาตาช่วยกันทีตานี่ไข่อะไรก็มีหมดนี่มาตานี่ช่วยช่วยกันนะคนไทยรักกัน
กดเลยนะแม่จ๋า
คนไทยรักกันแม่อันนี้ใครตีนเหม็นตีนอะไรซื้อตาเรื่องกลิ่นตีนไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องตลก
ตีรักแร้ทาได้เลยค่ะตีรักแร้ทาได้เลยค่ะ
ตีนรักแร้ทาได้หมดใครรักแร้เขียวใครรักแร้อะไรนะซื้อเลยแม่บอกเลยว่าเลิศสะดุ้งหงเยี่ยวแตกมาก
กดเลยแม่จ๋าเร็วอีกแป๊บเดียวเท่านั้นกดแล้วโอนตังด้วยนะอย่ากดให้ตะกร้ามันขึ้นเลขธรรมดาเฉยกดแล้วโอนตังเลย
แม่เร็วๆ โอนโอนด้วยใหญ่เออกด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 
อุ้ยไม่ขยับเลยอ่ะอีกสามนาทีสุดท้ายนะคะแม่
แม่กดเร็วๆอีกสามนาทีสุดท้ายแม่ช่วยกันเร็วๆเร็ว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 
ของพวกหนูทำมาแล้วหมดแล้วหมดเลยจริงๆพูดจริงๆค่ะเพราะว่าไม่ทำอีกแล้วค่ะ
เร็วเร็วเร็ว หมดแล้วหมดเลย ไม่ ขอขอขอยืนยันคำเดิมกับพี่ปุ๊กลุกว่าบ้านหลังร้อยล้านแอร์ร้อนมากเลยค่ะแม่แต่น่ารักไม่เป็นไรน่ารัก
ไม่ไงแต่เราทาเต่าแล้วเพราะว่าเหงื่อจะ
อ่ะเต่าเต่าไม่
ใช่
ออกก็
เหม็นเต่า
ใช่
เต่าไม่เหม็น
ไม่เหม็นเต่าไม่
ไม่เหม็น
ค่ะ
เหม็นเต่าไม่เหม็น
ตีนก็ไม่เหม็นจ้านี่อืมโลดกลิ่นหอมสะดุ้งมากเลยนะคะปังมาก
ทุกคนค่ะกดตะกร้าเลยค่ะ
แม่ปังมากกดเลยค่ะพี่เจนช่วยกันหิดเร็วเหนื่อยแล้วเร็วๆยังไงทำพือ
ฟังน้ำไหมกูพูดตอนไหน
อ่ะพี่พี่พี่เจนช่วยทีเร็วๆทำพือคำพือเอาพูดเร็ว
โอเค เอาเดี๋ยวนะทุกคนค่ะ
เออเอาพี่เจน
อันนี้รีวิวจากคนที่เห็นครั้งแรกนะขอดมกลิ่น
เออครั้งแรกมาว่า หอมมาก
คือกลิ่นหอมแบบน้ำหอมแบบคอตอบอ
ถูกต้อง เยี่ยม
มันหอมมากแล้วที่สำคัญคือปกติเจนเห็นครีมรักแร้มันใช้ได้รักแร้ตาตุ่มอะไรอย่างนี้แต่ว่าเพิ่งรู้ว่ามันทาตีนได้ด้วย
อายา
ทา
แบบ
นี่
ได้
ไหม
เป็นแบรนด์แรกทุกค้าเวลาทาให้เอามือไปทาตีนก่อนแล้วก็ทารักแร้แล้วก็ทาจมูก
เออ
เออ
ก็ทำได้หมด
ได้
เอ
ก็ยังหอม
เพราะมันสารสกัดจาก
อ
อยู่
ใช่อันนี้
ธรรมชาติไง
ถูก
นะคุณแม่หลังคลอดที่จักรแร้ดำแนะนำให้กดได้เลยหรือว่านักเรียนที่ไปโรงเรียนแล้วออกออกเหงื่อแป๊บเดียวรู้สึกมีกลิ่นตัว
ค่ะ ค่ะ
หนูหนูไม่ต้องไออีกต่อไปลูกหนูให้ตัวนี้เป็นตัวช่วยหนูพกไปเลยหนูใส่กระเป๋าไปเล็กๆน่ารักน่ารักแบบนี้
ใช่ค่ะ
กำลังน่ารัก
กำลังน่ารักแต่ว่าข้างในคือให้เยอะ
กำลังน่ารัก ใช่คือข้างในได้เยอะมากพี่เจนพี่บูมพี่ยิวใช้ทุกวันค่ะนะคะ
อาจจะถ้าจะ
ใช้
บอกเลยเลิศ
ถ้าจะให้กูพูดก็บอกอาจจะให้กูช่วยขายก็
ถูก
อ่ะพี่บูมก็มาสิอ่ะเร็ว
บอกอ่ะ
พูด
มานะ
แม่
พูดพูด
คะ
มาช่วย
พูด
อีกหนึ่งนาทีสุดท้ายนะอย่างที่บูมบอกค่ะค่ะพวกเราทุกคนใช้กันทุกวันนะคะ
กัน
อย่างที่คนเชื่อบูมนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแปรงนะคะ เป็นแปรงอะไร
แปรงแต่งหน้าสิบด้านสิบหัวแต่งได้ทางหน้าแล้ววันนี้เอาฟองน้ำมาให้ด้วยบอกเลยเอายกเซตนี้ไปแต่งหน้าได้ทางหน้าจริงดูเมคอัพวันนี้
เออ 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 นะ
อืม
คือโคตรจะจึ้งเลยจัดไปเลยเธอ
คะ
ไม่แต่ว่าแต่งหน้าสวยกันหมดเลยเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
อีดอกกูม
ใช้แป้ง
ะ
อมคนเดียว
ใส่ใจค่ะใส่ใจใส่ใจใส่ใจ
เออใส่ใจ
ใส่ใจมากเริฟ
รถก็มา
แม่ไม่มา
ใช่จ้ะ
เอ้ย
ทำไม
ใช่ค่ะ
ทุกคนค่ะ
นะคะนี่
กดตะกร้าแล้วกดชำระตังค์เลย
ไหนเราลองนั่งกันเหมือนเป็นเราดูดิ
อ่ะ
โอ้ยมาค่ะแม่ แล้วมีแต่คนสวย
อาเบอร์ไหนคะเสีย
เท่าไหร่ครับเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาต้องเลือกฉันอ่ะที่รักเลือกอ่ะเลือกเลยที่รัก
ต้องเลือกฉัน แต่ในนี้หัวโปกสุดนะคะเสียเสียชอบแบบไหนคะเสีย
คือเลือก ง่ายมากเลยครับจังหวะนี้นะครับโอ้โห
เขาเลือกแกเขาชูดเขาชูดแกแน่
เลือกอะไรยากขนาดนั้น
หรือว่าแก
ฉันหล่อบ้าเหรอฉันไม่ได้เป๊ะ
เป็นใครใครก็เลือกคนนี้ผมบอกเลย
โอ้ยฉันแก
ต้องคนนี้เท่านั้น
อ้าว กูบอกแล้วเสียชอบหัวโปก
แม่งหน้า
สุดๆค่ะ
พวกมึงผมยาวกันดีนักมึงอดแดกค่ะ
หน้าสวยไม่ได้แดกหน้าแปลกแดกตลอด
ทุกคนอีก สามสิบวินาทีเท่านั้นนะคะ
ไปค่ะแม่ช่วยกันค่ะ
ขอร้องล่ะ ขอให้ถึงพันบ้านก็ยังดีอยากเหมือนคนอื่นเขาบ้างค่ะอยากมี
เดี๋ยว
จริงค่ะ
วาสนา
ค่ะคุณลูกสาวสี่พันกว่าบ้านแล้วเนาะ
แม่ ใส่ทองรถพี่เมติไฟ
รถก็ ไม่เพลงพี่เจนี่ที่เธอซ้อมมา
ฉันลืมพี่เจน
จะเลิกคุย
ทั้งอำเภอ เพื่อเธอ
เพลงเร็วมันคือเพลงเร็วที่มึงร้องอ่ะมึงร้องเป็นเพลงช้าเลย
เอาเหรอพี่เจน เอาเราไม่รู้อ่ะเอาพี่เจนทำเพื่อ
อ่ะจะเลิก
เอาจะช่วยกัน
อ่ะมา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 
อ่ะอ่ะพอไหม
อ่า
อ่ะเลิก
อ่ะ
จะ
จะเลิก
อ่ะลินลินร้องเพลงนี้
จะเลิก
โอเคแค่นั้นโอเค
อ่า
จะเลิกคุย
เอาเลย
จะเลิก
โอเคอ่ะไม่ต้อง
อยากเห็นไหมพวกมึงมัวไงแต่จะเลิกจะเลิกอยู่นั่นแหละหมดเวลาแล้วมัวแต่จะเลิกจะเลิกกันอยู่นั่นนะ
อ่ะ
entertain คนดูไง
เริ่มมาฟัง
เอ้ ยมา
ฟัง ฟังนะตอนนี้ยอดอ่ะมันอยู่ที่
ฟังนะ
สี่พันห้าร้อย บ้านพี่ให้ขายอีกห้าร้อยบ้านเลย
จะได้ครบห้าพันบ้าน
ไม่พี่จะคิดเงินเพิ่มไงอ่ะ
อ๋อได้ค่ะรักค่ะสองพันบ้านมาเลยค่ะน้องเน
มาค่ะ
แม่แม่จ๋า
ตี้
ฟังหนูนะหนูขอหน่อยครีมรักแร้นะแม่บอกเลยว่าชุดว่ายน้ำชุดอะไรก็เอาอยู่นะคือรักแร้ขาวเนียนหอมนะคะบอกเลยนะแม่จ๋าทาคอคอคอหนีบแล้วก็คอข้อข้าขาข้าขาก็ทาได้ตาตรงตาตุ่มตาเท้าได้หมดเลยนะแม่นะหรือว่าจะเป็นแปรงแต่งหน้าของแม่แม่นะ
ใช่ค่ะ พี่เจน
ใส่ใจใส่ใจสิบด้านสิบหัวแบบนี้แม่จ๋าหนูให้ฟองน้ำไปด้วยแต่งได้ทั้งหน้าเลยแต่งได้ทั้งหน้าไม่ต้องกลัวเลยร้อยเก้าเก้าเท่านั้นหาราคานี้ไม่ได้อีกแล้วครีมรักแร้ร้อยเก้าเก้าเท่านั้นแม่จ๋าทั้งสองอย่างอย่างละร้อยเก้าเก้าแม่ช่วยพวกหนูด้วยนะ
มาเร็ว มาเร็วหลวงพ่อมาเร็ว เหลืออีกสองร้อยอย่างอะไรก็ได้สอง
สองร้อยอย่าง
สองร้อยบ้านมา
อะไรก็ได้สองร้อยบ้านค่ะแม่
พี่บูมเขาถามว่าพี่บูมใช้ทุกวันไหม
ตัวนี้นะคะผมต้องบอกว่าบูมใช้ทุกวันนะคะแม่เชื่อบูมแม่เชื่อบูมนะคะจริงๆอะไรวะ
อันนี้ ใครที่ใช้โรออนแล้วแพ้นะคะหรือว่าโรออนที่ทำให้รักเรา บอกว่าเย้ TikTok
แม่แม่จ๋าคุณต้องบอกก่อนนะแม่เมื่อคืนน่ะรู้ไหมทำไมบูมมาช้า
ใช่ค่ะบูม
ร้อยบ้านสุดท้าย
ว้าย
ร้อยบ้านเท่าไหร่มาค่ะคุณแม่ค่ะลดราคาให้สุดๆแล้วนะ
บอกเลยจ้ะแม่แม่กดเลยจ้า
ร้อยบ้านสุดท้ายทุกคนจ๋าร้อยบ้านสุดท้ายตอนนี้หมดแล้วหมดเลยนะครับไม่หมดค่ะเดี๋ยวไปซื้อตามพวกมันช่องในช่องต่อนะคะ
ไม่มีแล้วไม่มี
ไม่มี
ไม่มีแล
แล้ว
แล้ว
้ว
ไม่มี แล้วไม่ทำแล้วหมดแล้วหมด
ไม่ทำ
ขนทั้งสต็
เลย
แล้ว
อกของโกดังอะมา
จริงๆ
เออ
ให้แม่ไลฟ์
ทำไม่ได้แล้ว
พี่
จริงเหรอ
เอาพูดจริง
เจนพูดจริง
มึงทำกันขนาดนั้นเลยเหรอ
ๆหนูทำไม่ได้ทำไม่ได้
ทำไม่ได้แล้ว
ก็เอา
แล้ว
จริง
มาให้พี่เจนขายให้หมด
นี่
อันนี้คือทำก่อน
เลย
มือ
ประกวด นี่คือทำก่อนประกวดแล้วตอนนี้
ใช่
เทศกาล
ทำไม่ได้
ใช
เทศกาลเจนนี่
แล้ว
่
นี่พวกทุกคนเอาของมาให้กันอย่างนี้เลยเห
ทำไม่ได้แล้ว
ห้าสิบบ้านหมดแล้ว
รอ
ใช่อันนี้
ห้าสิบบ้านหมดค่ะ
ห้าสิบบ้านจ้าแม่จ้าช่วย
ทำอันนี้ทำไว้
สิบ
ทำ
หนูหน่อย
บ้าน
ไว้ทำไว้ก่อน
นะ
แต่แม่บุมใช้ทุกวันจริงๆแม่นะบุมใช้ทุกวันจริงๆนะ
ประกวดหลังจากนี้ทำไม่ได้แล้วพูดจริงๆพูดจริงๆ
อ่ะโอเคสองพันบ้านหนึ่งล้านบาทจ้า
โอเคค่
เย้
เฮ้ยห้าพันบ้าน
ะ
ฮะ
ห้าพันบ้านหนึ่งล้านบาท
ทำ
ห้าพันบ้านหนึ่งล้านบาท
ห้าพันบาทค่ะ
สองแสนห้านะจ๊ะจ่าย
ค่ะ
สองแสนห้านะจ๊ะ
ขอบคุณค่
จ่ายก่อนออก
ใช่
ะ
จากบ้านนะ
เออ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เย้อ่ะเดี๋ยวพูด
เธอ
ขอบคุณแม่นะ
พร้อมกันก่อนหนึ่งที
พี่ต้นทักหาพี่ต้น
ว่า
ห้าพันบ้านหนึ่งล้านบาท
ต้นหอมด้วยนะ
หนึ่งสองสาม
ไปไป
ห้าพันบ้านหนึ่งล้านบาท
ห้าพันบาทหนึ่งล้านบา ท
บ๊ายบาย
พี่เจน
ขอบคุณค่ะ
ค่
สวัสดี
พี่เจ
ะ
แม่หนูรักแม่นะ
เอามึงจ่ายตังค์กูด้วยนะ
ไอ้วงขอบคุณนะ
ได้